อ่านเรื่องนี้แล้วก็ซาบซึ้งใจมากเลยนะครับที่เวลาคุณรักไปหาคุณพ่อแล้วคุณพ่อก็จะให้แบบร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยในมุมตอนนั้นคุณรักเด็กๆไงก็รู้สึกว่าอุ๊ยโหมาตั้งไกลไปพ่อให้ร้อยหนึ่งอะมันโอ้แบบออกอะส่งออกเฮ้ยเฮ้ยร้อยหนึ่งเองแต่เมื่อมองย้อนกลับไปแล้วพอเราไปเข้าใจคุณพ่อว่าจริงๆแล้วคุณพ่อไม่เคยใช้เงินเลยเขาไม่มีบริบทที่จะเชื่อมโยงการใช้เงินเขาไม่รู้ว่าเฮ้ยถ้าให้ประมาณนี้ลูกจะพอใช้นะหรือแค่นี้ไม่พอเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
คือคือเขาไม่รู้ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือพ่อเนี่ยค่ะที่บ้านเขาทำนา
ครับ
สมัยก่อนที่สะพานใหม่ดอนเมืองเนี่ยตอนที่พ่ออยู่อะค่ะ
ครับ
เป็นบ้านนอกเลยค่ะแล้วก็มีอาชีพทำนาแล้วพ่อก็เป็นลูกชาวนานะคะเขาไม่รู้ว่าไม่เคยใช้เงิน
ครับ อืม
แล้วอยู่ๆตัวเองก็ที่ดินมันก็แพงขึ้นตัวเองก็เริ่มมีเงินเขาก็พ่อเขาก็ยังติดนิสัยเดิมๆอยู่ติดการใช้ชีวิตแบบเดิมอะค่ะเขาไม่รู้ว่าตัวเองมีเงินหรือไม่มีเงินและไม่รู้ว่าควรจะใช้เงินเท่าไหร่
ครับ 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 อืม ครับ
ถ้ารักนึกย้อนกลับไปนะรักว่าตัวพ่อเองเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เงินเลยค่ะเพราะตัวพ่อเนี่ยจะใส่รองเท้าแตะเก่าๆใส่กางเกงกางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อเชิ้ตตัวหนึ่ง
ครับ อืม ครับ ครับ
เห็นพ่อทีไรพ่อก็แต่งตัวแบบนี้ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นรักคิดว่าพ่อคง
ก็คือ
ไม่รู้จักการใช้เงินนะคะไม่รู้วิธีการใช้เงินว่าจะใช้ยังไง
อืม ครับ
รักคิดว่าในสายตาของพ่อเนี่ยร้อยหนึ่งเนี่ยมันเยอะแล้ว
ครับ
ค่ะ
มันคือความรักของคุณพ่อที่มอบให้กับคุณรักโดยตรงเลยนะครับถ้าเราตัดเรื่องคุณค่าของเงินออกไป
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วพอมองย้อนกลับไปพอคิดได้แบบนี้แล้วเป็นไงครับรู้สึกยังไงครับ
ก็ ทุกอย่างที่อยู่ในตัวนะคะก็
ครับ
ออกไปทั้งหมด
ครับ
ความโกรธแค้นความโกรธเกลียดที่ฝังอยู่ในใจอะค่ะ
ครับ
มันออกไปจากตัว
อืมครับและอันนี้นะครับทางถ้าเป็นทางโลกเนี่ยมันจะดูเหมือนเป็นคำถามธรรมดาเลยนะครับไอ้อาทิเช่นว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยแล้วเราจะแก้ไขอะไรไหมมันฟังดูแบบว่าปกติมากแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นด้านลึกของของจิตใจเลยทีเดียวนะครับเราลองไปนึกดูดีนะถ้าสมมุติว่าเราย้อนไปได้แล้วอยากแก้ไขนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดแปลว่าเรากำลังมาผิดทางแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามเนี่ยก็เลยอยากถามคุณรักครับว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะครับมีไหมครับมีบางมุมบางเรื่องราวบางสถานการณ์อะไรไหมที่คุณรักอยากจะกลับไปไปไม่ให้มันเหมือนเดิมอะครับ
ถ้ามีผู้พิเศษบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยรักอยากกลับไปแก้ไขอะไรเนี่ยรักต้องบอกเลยว่ารักไม่อยากแก้ไขอะไรเลยเพราะว่าสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะมันส่งต่อให้มาเกิดสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะเราเคยตอนเด็กๆเราเคยดูโดเรมอนใช่ไหมคะโดเรมอนเนี่ยเขามี time machine แล้วก็โดเรมอนเนี่ยมักจะพาโนบิตะเนี่ยข้ามเวลากลับไปเพื่อแก้ไขนู่นนี่นั่นน่ะนะคะแต่พอเราแก้ไขเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยเหตุการณ์นะคะมันจะเปลี่ยนเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามารถย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยรักไม่อยากเปลี่ยนอะไรเลยเพราะว่ารักกลัวไม่ได้มาเป็นรักในวันนี้ค่ะเพราะรักพอใจและภูมิใจ
โอ้ยขนลุกอ่ะ
ขอบคุณ รักภูมิใจและพอใจในชีวิตในปัจจุบันเป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยรักกลัวว่าถ้าเกิดไปแก้ไขอะไรออกไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นรักในปัจจุบันนะคะเหมือนเวลาที่เราเล่นโดมิโนใช่ไหมคะโดมิโนเนี่ยเวลาเราตั้งเรียงเรียงกันเนี่ย
นี่
พอเราปัดตัวหนึ่งล้มนะคะมันจะล้มไป ล้มไปทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนอะไรไปอย่างหนึ่งเนี่ยเราคิดว่ามันจะไล่เรียงมาถึงจนเป็นรักในปัจจุบันนะคะแล้วอาจจะเปลี่ยนจากที่มานั่งยืนตรงนี้ค่ะไปเป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยรักภูมิใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ครับ นี่นะครับ แล้วถ้าสำหรับคนที่ยังรู้สึกว่าอย่างผมเนี่ยมันมีบางมุมมันน่าที่อยากจะกลับไปแก้ไขคุณรักมีวิธีจะบอกเขายังไงครับ
คือถ้าใครอยากจะเปลี่ยนแปลงอดีตนะคะรักว่า
ครับ
หันไปมองอนาคตดีกว่าค่ะ
ครับ
แทนที่เราจะย้อนกลับไปข้างหลังนะคะเราก้าวมองไปข้างหน้าค่ะเปลี่ยนถ้าอยากเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนตั้งแต่เราณปัจจุบันเลยค่ะอย่าไปเปลี่ยนเลยค่ะอดีต
นี่ โอ้เป็นไงครับเป็นไงครับแฟนคลับเยี่ยมไหมครับ นี่โหเป็นคำเป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คืออย่าไปมองอดีตมุ่งหน้ามองอนาคตดีกว่าทำวันพรุ่งนี้ให้ดีดีกว่าที่จะมามองอดีตนะครับ